สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำข้าวผัดแหนมนะคะ วัตถุดิบของเราก็มี แหนม แหนมหมูนะคะ ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะคะ ข้าวสวย หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลือง น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปค่ะ ใช้ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะคะ ร้อนใช้ไข่เป็ด ใส่น้ำลงไปค่ะ ข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปเล็กน้อยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครอ้วนชอบ ให้มันสี เข้มๆหน่อย ใส่ซีอิ๊วน้ำมันหอย ซอสถั่วเหลืองลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ พอรสชาติได้แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดแหนมค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ